สวัสดีครับคุณผู้ชมครับประเด็นเศรษฐกิจวันนี้มีผลสำรวจความเสียหายจากภัยออนไลน์นะครับซึ่งคนไทยตกเป็นเหยื่อมากที่สุดในบรรดาชาติอาเซียนด้วยกันข้อมูลจาก Whoscall นะครับ แม้ว่าจะเข้าสู่ยุคที่มิจฉาชีพใช้ เอ ไอ ปลอมหน้าเป็นตำรวจปลอมเสียงเป็นญาติเราปลอมเว็บไซต์ปลอมเพจแล้วแต่ว่าการหลอกลวงผ่านทางโทรศัพท์ยังเป็นเครื่องมือหลักที่ใช้หลอกคนไทยนะครับ เล่นกับอารมณ์แค่สามประเภทครับก็คือรักครับหลอกให้รักแล้วก็ชวนลงทุน กลัวครับทำให้กลัวแล้วก็ทำตามและสามครับก็คือโลภนะครับใช้ความโลภโดยเอาเงินหรือว่าของขวัญมาล่อ ข้อมูลที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือถ้าเริ่มตั้งแต่วินาทีที่เรารับสายโทรศัพท์เนี่ยนะครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเหยื่อจะเสียเงินให้กับมิจฉาชีพภายในเวลาแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ครับยังพบว่าปัจจุบันนี้มิจฉาชีพใจเย็นและรอเราได้มากขึ้น เช่น ครั้งแรกจะโทรมาหลอกว่าเป็นคนรู้จักก่อนนะครับบอกว่าเปลี่ยนเบอร์แล้วให้เราเซฟเอาไว้ยังไม่หลอกเราทันทีครับ แต่หลังจากนั้นทิ้งเวลาไปสักระยะหนึ่งค่อยโทรมาหลอกเอาเงินจากเรา Whoscall บอกว่าเคสลักษณะแบบนี้เหยื่อมีโอกาสเสียเงินสูงมากๆนะครับเพราะว่าคุณเป็นคนเซฟเบอร์นี้กับมือตัวเอง และอย่างที่บอกนะครับว่ามิจฉาชีพเนี่ยพัฒนาต่อเนื่องครับห้ายุคห้าสมัยด้วยกัน เริ่มจากเคาะประตูบ้านทีละหลังโทรศัพท์หาเหยื่อทีละคน ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้าเบอร์มือถือใช้โซเชียลมีเดียและล่าสุดเข้าสู่ยุคที่ห้าก็คือ เอ ไอ ครับ ยิ่ง เอ ไอ พัฒนามากขึ้นเท่าไหร่ต้นทุนที่เขาใช้หลอกคนมันจะยิ่งถูกลงนะครับ คำถามแรกเราทำอะไรได้บ้าง Whoscall ย้ำนะครับให้สงสัยไว้ก่อนครับไม่ต้องรีบโอนเงินครับ
พอ เอ ไอ ถูกพัฒนา เอ ไอ จะราคาถูกลง มิจฉาชีพจะจะหลอกคนได้ในราคาที่ที่ถูกลงมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการ deepfake รอปลอมหน้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วถ้าต่อไปเขามีข้อมูล ต่อไปเขาอาจจะปลอมหน้าเป็นเหมือนแบบคน อย่างเราจะเคยเห็นเคสที่ต่างประเทศอ่ะเขาปลอมหน้าเป็นคนในบริษัทแล้วนะคะ แล้วก็เข้าไปใน meeting ของบริษัท แล้วก็หลอกให้บริษัทเนี่ยโอนเงินออกมา ซึ่งความเสียหายมันจะยิ่งเยอะขึ้นมาก คือตอนนี้มิจฉาชีพแอบเขาใช้เวลากับเราเขาหาข้อมูลของเรา แล้วก็บวกกับทำทุกอย่างการหลอกลวงให้มันซับซ้อนมากขึ้น อันนี้เป็นเทรนด์ที่เราจะเห็นในปีถัดไป เพราะฉะนั้นคนต้องระวังมากๆ แล้วก็รีบหาแบบอะไรมาป้องกันตัวเอง ซึ่งกลับมาที่ ความรู้ว่าเอ้ยเราเป็นคนสูงอายุ เราจะเราจะทำยังไงให้ไม่โดนหลอก อย่างแรกก็คือ จำไว้ว่าเขาจะเล่นกับอารมณ์ของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติ เราต้องเอะไว้ก่อน เอะก่อนก่อนใครจะมาให้โอนอะไรก่อนจะมาให้ทำอะไรเอะไว้ก่อนเลย